อ่ะโจทย์ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ที่ดีนะ อ่ะเรามาดูดูกันอ้าว แต่นี้อันนี้ภาษาไทยอาจจะไม่ถูกนะ <laughs> ครึ่ง ต้องมีรอเรือด้วยนะครับ อ่ะ คุณแม่ซื้อแก้วมาครึ่งโหล อ่ะอ่ะถึงถึงประโยคตรงเนี้ยเข้าใจว่ายังไง ครึ่งโหลแปลว่าอะไร มาคิดก่อน หนึ่งโหลเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งโหลเนี่ยเท่ากับสิบสองใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นครึ่งโหลก็คือ หก คุณแม่ซื้อแก้วมาหก นะครับ ร้านแถมเพิ่มให้อีกหนึ่งโอ้ร้านใจดีมากเลยแถมเพิ่มให้อีกหนึ่งแสดงว่าซื้อหกแต่ได้เจ็ด จริงไหม อ่าซื้อหกแต่ได้เจ็ดแม่ได้อ่ะ ซื้อหก โอ้โหลายมือครูจะสวยเกินไป ซื้อหก แต่ได้อ่ะได้เจ็ดได้เจ็ดใบ แล้วคุณแม่เนี่ยก็ จ่ายเงินแบงค์ห้าร้อยหนึ่งใบลองนึกภาพนะ ได้แก้วในมือละ เจ็ดใบ แล้วแม่ก็หยิบแบงค์ห้าร้อยออกมาจ่ายให้กับคนขาย นะครับ อ่าพอหยิบจ่ายให้คนขายปุ๊บ เขาทอนให้คุณแม่เนี่ย สองร้อยยี่สิบบาท นะจ่ายแบงค์ห้าร้อยไปปั๊บ รับเงินทอนกลับมาสองร้อยยี่สิบบาท เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาคิดดูตรงนี้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่า คุณแม่เนี่ย ซื้อแก้วไปในราคา กี่บาท ซื้อของเนี่ยกี่บาท จ่ายแบงค์ห้าร้อย จ่ายแบงค์ห้าร้อยและได้เงินทอนมาสองร้อยยี่สิบบาท ก็เอามาลบกันไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ซื้อ แก้วไปในราคา สองร้อยแปดสิบบาท ใช่ไหมถึงได้เงินทอนมาสองร้อยยี่สิบบาท เห็นไหม แสดงว่าแก้วเจ็ดใบที่ได้มาเนี่ยต้องจ่ายเงินไปสองร้อยแปดสิบบาท นะครับ แต่โจทย์เนี่ยเขาบอกว่า คุณแม่ซื้อแก้วมาในราคาใบละ ใบละเนี่ยแปลว่า หนึ่งใบนะหนึ่งใบเนี่ยราคากี่บาท แก้วเจ็ดใบเนี่ยราคาสองร้อยแปดสิบบาท เพราะฉะนั้นถ้าแก้วหนึ่งใบเนี่ย ราคาเท่าไหร่ ก็เอาเจ็ดไปหารไงครับสองร้อยแปดสิบหารเจ็ดเอาตั้งหารเลย เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่ะลงตัวพอดีได้ศูนย์เติมศูนย์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นหนึ่งใบเนี่ย ก็เท่ากับสี่สิบบาท เห็นไหมครับ เห็นไหม วิธีคิดเนี่ยไม่ยากเลยแต่เราต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน นะครับ เราตีความโจทย์ให้ได้ มันก็จะง่ายเลยคราวนี้ อ่าโอเคไปดูข้อต่อไปนะครับ ขนมถาดที่หนึ่งเนี่ย ราคาเท่านี้ถาดที่สองราคาเท่านี้ถาดที่สามราคาเท่านี้ ถ้าเราจินตนาการไม่ออกก็วาดรูปครับ การวาดรูปเนี่ยจะทำให้เรา เราเข้าใจโจทย์ได้มากขึ้น อ่ะ แต่อันนี้ก็ มันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะอ่ะ โจทย์เขาอยากรู้ว่า ถ้าซื้อขนมถาดละสองชิ้น อ่ะในในสามในแต่ละถาดเนี่ยเราหยิบขนมออกมาสองชิ้นสองชิ้นสองชิ้น แล้วจ่ายด้วยแบงค์ร้อยเนี่ยจะได้รับเงินทอนกี่บาทเขาอยากรู้ว่าเงินทอนเท่าไหร่ อ้าวเรามาหาก่อนว่า เขาเนี่ยซื้อขนมเนี่ยเป็นเงินกี่บาทกันก่อน ถาดที่หนึ่งเนี่ย นะเขาซื้อถาดละสองชิ้นถาดที่หนึ่งเนี่ยสองชิ้นสิบห้าบาทอ้าว เพราะฉะนั้นถาดที่หนึ่งเนี่ย ก็สิบห้าบาทไงเพราะเขาหยิบมาสองชิ้น ถูกไหมครับ ถาดที่สองชิ้นละหกบาทหยิบมาสองชิ้นก็เท่ากับหกคูณสองเท่ากับสิบสองบาท ถาดที่สามชิ้นละสิบสองบาทซื้อกี่ชิ้นสองชิ้นสิบสองคูณสอง ท่องสูตรคูณเลย สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ก็ยี่สิบสี่บาท เพราะฉะนั้นสามถาดนี้เท่าไหร่ อ่ะเอามาบวกเลย สิบห้าบวกสิบสองบวกยี่สิบสี่ อ่ะ สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง เป็นสองเป็นสี่เป็นห้า ห้าสิบเอ็ดบาท เห็นไหมครับซื้อขนมทั้งหมดเนี่ย เป็นเงินห้าสิบเอ็ดบาท แล้วจ่ายแบงค์ร้อยไป นึกภาพนะจ่ายแบงค์ร้อย จะได้เงินทอนเท่าไหร่ครับ ก็เอาหนึ่งร้อยใช่ไหมลบด้วยห้าสิบเอ็ดจำนวนของที่ซื้อก็จะเป็นเงินทอนนะครับอ่ะลบเลยหนึ่งร้อยลบห้าสิบเอ็ด อ่ะได้ สี่สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้เงินทอนทั้งหมดสี่สิบเก้าบาท โอเคนะครับ นะไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนข้อนี้แต่ เราตีความโจทย์ให้ได้นะครับ โอเค ข้อต่อมา ร้านขายดิน อ่ะมีสองร้านอีกแล้ว ร้านที่หนึ่งกับร้านที่สอง ร้านแรกเนี่ยขายดินห้าถุงหกสิบบาท ร้านที่สองขายถุงละสิบบาท ถ้าจะซื้อดินสิบถุง ควรซื้อจากร้านไหนเพราะอะไร เวลาเราซื้อของเราอยากจ่ายถูกหรืออยากจ่ายแพงครับ เราก็อยากจ่ายถูกจริงไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องมาหาให้เจอว่าร้านที่หนึ่งกับร้านที่สองร้านไหนขายถูกกว่า จริงไหมครับ อ่ะเขาอยากได้ดินเนี่ยสิบถุง อ่ะเรามาดูร้านที่สอง เขาขายดินถุงละสิบบาท เราอยากได้ดินสิบถุงก็คือสิบบาทคูณสิบถุงก็เท่ากับหนึ่งร้อยบาท ใช่ไหมร้านที่สองเนี่ยเราต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทเราถึงจะได้เงินเราถึงจะได้ดินสิบถุง ส่วนร้านที่สองเนี่ยเขาขายห้าถุงหกสิบบาท ถ้าเราซื้อสิบถุงก็คือเราต้องต้องซื้อสองครั้งจริงไหมห้า ห้า ห้าถุงเนี่ยสองครั้งก็จะกลายเป็นสิบถุงใช่ไหมอ่าห้าถุงหกสิบบาท ถ้าสิบถุงก็คือหกสิบคูณสองเพราะเราต้องซื้อสองครั้งใช่ไหมอ่ะหกสิบคูณสองได้เท่าไหร่ได้ร้อยยี่สิบเพราะแสดงว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงจะได้สิบถุงอ่ะมาดูกันแล้วเราควรซื้อร้านไหนเนี่ยร้านไหนถูกกว่าครับก็ร้านที่หนึ่งไงเห็นไหมร้านที่หนึ่งไงถูกกว่าเพราะจ่ายแค่ร้อยเดียวแล้วมันถูกกว่ากันเท่าไหร่ก็ถูกกว่ากันยี่สิบบาทเพราะฉะนั้นตอบควรซื้อร้านที่สองเพราะราคาถูกกว่ายี่สิบบาทอ่ะโอเคเลยนะครับอ่ะมาดูข้อต่อไปนะครับข้อใดมีค่าตัวนี้ไม่ถูกนะตัวนี้มีนะครับข้อใดมีค่ามากที่สุดข้อนี้นะข้อใดมีค่ามากที่สุดถ้าเราดูจากช้อยนะหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลย มันจะมี มันจะมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอามาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากได้ค่าที่มากที่สุดเนี่ย การหารเราก็ต้องให้ ตัวหารเนี่ยหมายถึงฝั่งซ้ายเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ยครับ ให้มันตัวเลขมันเยอะอ่ะนี่ไงครับฝั่งซ้ายเนี่ยนี่คือฝั่งซ้ายของเครื่องหมายหารเนี่ย ที่ครูวงไว้นี่นะ เนี่ย ฝั่งเนี้ยต้องเยอะๆถึงจะดีค่ามันจะได้เยอะ นะครับ แต่ฝั่งเนี้ย ฝั่งขวาของ ของเครื่องหมายหารเนี่ย ควรจะน้อย ใช่ไหม มัน คือเยอะแล้วไปหารน้อย ค่ามันก็จะได้ออกมาเยอะๆนะครับ แต่ว่าข้อนี้มันก็มันก็ไม่มีทางเลือกครับเพราะเขาถามว่า มีค่ามากที่สุดการที่เราจะรู้ว่าอันไหนมากที่สุดเนี่ย เราก็ต้องหาให้มันครบทุกอันนะครับ มันไม่ได้บอกว่าข้อไหนถูกไง ถ้าข้อถ้าบอกว่าข้อไหนถูก เราเจอข้อเดียวที่เป็นข้อถูกเราก็เลือกข้อนั้นได้เลย แต่เขาถามว่า มากที่สุดเนี่ย เราไม่มีทางรู้เลยว่า อันไหนมากที่สุดจนกว่าเราจะหาครบทั้งสี่ข้อ นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องหาทั้งสี่ข้อเลยอ่ะงั้นเราก็ต้องมาเริ่มหา นะครับ เรามาเริ่มจากข้อแรก คิดในใจเลย สี่คูณ ยี่สิบ ได้แปดสิบ แปดสิบหารห้าอ้าวคิดในใจได้ไหมอ้าวไม่ได้ก็มาตั้ง เห็นไหมสีเขียวเอาเอาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินดีกว่า แปดสิบหารห้า ห้าหนึ่งเป็นห้า เหลือเศษสามอ่าหนึ่งสามลงมาห้าหกสามสิบ อ่า ข้อนี้ได้สิบหกนะครับ ครูไม่เร็วไปนะเริ่มเพราะเริ่มคล่องกันแล้วเนาะทำกันมาหลายข้อแล้วน่าจะ คูณน่าจะหารอะไรกันคล่องมากขึ้นแล้ว นะครับอ่ะหนึ่งร้อยลบสี่สิบตรงนี้ได้หกสิบหกสิบหารหกโอ้ตรงไปตรงมาเลยคิดในใจเลย ได้สิบนะครับ แปดสิบคูณห้า แปดห้าสี่สิบอ่ะแปดห้าสี่สิบเติมศูนย์เป็นสี่ร้อยนะครับโอ้ สี่ร้อยหารสิบก็ ตัดศูนย์นะครับ ก็ได้เท่ากับสี่สิบ อ่ะสองร้อยลบร้อยยี่สิบก็ได้แปดสิบ แปดสิบหารแปดได้เท่าไหร่ แปดสิบหารแปดก็ได้สิบ นะครับ เอาอันไหนมากที่สุดนี่ไงครับ อ่าเพราะฉะนั้นตอบข้อ ข้อสาม ได้มากที่สุด นะครับ เห็นไหมครับ สนุกเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมกับการ อ่านโจทย์ ปัญหาและก็การคิด นะครับ อ่ะโอเคเรามาดูข้อต่อมานะครับ ขายแตงโมแปดสิบผล นึกภาพแตงโมนะ แตงโมอ่ะแตงโม อ่ะแตงโมแตงโมนะไม่ใช่ทุเรียนนะเนี่ย <laughs> อ่ะแตงโมแตงโมเนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบผล นะครับ ราคาผลละสามสิบบาท แล้วนำเงินไปซื้อเงาะกิโลละสิบสองบาท จะได้เงาะกี่กิโลกรัม อ่ะตอนแรกเนี่ยแตงโมเนี่ย แปดสิบผลขายราคาผลละสามสิบบาทเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะทำให้เรา รู้ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินดีกว่านะครับ น่าจะดูชัดกว่าอ่ะ แตงโมแปดสิบผลเนี่ยครับผม ขายลูกนึงเนี่ยสามสิบบาท แล้วเขามีแปดสิบลูก ก็แปลว่าแปดสิบเนี่ยคูณสามสิบใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะได้เป็นจำนวนเงินเป็นบาทออกมานะครับอ่ะงั้นเรามาคูณกันก่อน คูณในใจได้ไหม อ่ะครูตั้งคูณให้ดูแล้วกัน แปดสิบคูณสามสิบอ่ะศูนย์ สามศูนย์ได้ศูนย์ สามแปดยี่สิบสี่ อ่ะ ได้เงิน สองพันสี่ร้อย บาท นะครับ นี่ได้เงินมาแล้ว สองพันสี่ร้อย บาท แล้วเขาก็เอาเงิน สองพันสี่ร้อย บาทเนี่ยครับ ไปซื้อเงาะ เงาะกิโลหนึ่งเท่าไหร่ กิโลหนึ่งเนี่ยสิบสองบาท เอาเงิน สองพันสี่ร้อย บาทนะครับเอาไปซื้อเงาะกิโลละสิบสองบาท ก็คือ มันก็จะกลายเป็น สองพันสี่ร้อย หารด้วย สิบสอง เพราะว่าเงาะกิโลละสิบสองบาท ใช่ไหมครับก็จะเป็นจำนวน กิโลกรัม ที่ได้ออกมานะครับอ่ะงั้นเรามาหากัน สองพันสี่ร้อย หาร สิบสอง อ่ะท่องแม่สุดคูณเลยครับแม่สิบสอง ท่องได้ไหม สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่อ่ะเห็นไหมลงตัวเลยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อ่ะเหลือศูนย์เห็นไหมเติมศูนย์อ่ะก็ได้เท่ากับ สองร้อยกิโลกรัม ก็จะได้เงาะมาทั้งหมดสองร้อยกิโลกรัมนะครับ อ่าโอเค อ่ะ มาดูข้อนี้ มีนกสี่สิบเก้าตัวแมวหกสิบแปดตัว และมีมดยี่สิบสามตัวเต่าสี่สิบสี่ตัว มีสัตว์ทั้งหมดเนี่ยสี่ชนิด <laughs> สี่ชนิดเลยอ่ะโอเคเราโน้ตเอาไว้อ่ะมองไม่เห็นโอเคมีทั้งหมดสี่ชนิด สิ่งที่เขาอยากรู้คือ จำนวนขาของนกและแมว นี่ไง นก และแมว มีมากกว่าหรือน้อยกว่ามดและช้าง มด เอา ในนี้บอก น่าจะเป็นมดและเต่านะครับ อ่ะ มดและเต่านะครับนะก็คือคู่นี้ จำนวนกี่ขา อ่ะก่อนอื่นเรามาดูก่อนก่อนที่เราจะมารู้จำนวนขาจำนวนขาของทั้งหมดเรามาดูก่อนว่า นกเนี่ยมีกี่ขา นกนกมีสองขาเนาะ แมวล่ะแมวมีสี่ขา มดล่ะครับมดมีกี่ขา ไม่ไม่ใช่สี่ขานะ <laughs> เดี๋ยวจะเพลิน มดมีมดเป็นนี่ต้องเอาความรู้ของวิทยาศาสตร์มาใช้นะมดเป็นแมลง แมลงมีกี่ขาแมลงมีหกขาอ่าหกขา เต่า ก็นึกภาพเต่า เต่ามีหนึ่งขากับอีกหนึ่งกระดอง อ่าไม่ต้องเอากระดองเขาอยากรู้แค่ขาอ่ะก็มีสี่ขา โอเคคราวนี้เรารู้แล้ว สัตว์แต่ละชนิดมีกี่ขาเราก็หาจำนวนของขากัน โอเค เอานก นกมีกี่ขา นกมีกี่ตัวสี่สิบเก้าตัว หนึ่งตัวมีกี่ขาสองขาอ่ะ นี่คือจำนวนขาของนกแมว มีหกสิบแปดตัวแมวมีกี่ขาสี่ขานะครับแหมก็คูณสี่เข้าไป มด มีกี่ตัวยี่สิบสามตัว มีกี่ขามดหนึ่งตัวมีหกขาก็คูณหกเข้าไปนะครับนะเต่า มีสี่สิบสี่ตัว มีกี่ขาสี่ขาอ่ะ เราก็โอ้ย เราก็มาหาว่า แต่ละตัวเนี่ยมีไอ้แต่ละชนิดเนี่ยมีขาเท่าไหร่ อ่ะ นกเนี่ยมีทั้งหมดกี่ขาสี่สิบเก้าคูณสองได้ ได้เท่าไหร่ครับ อ่ะได้เท่าไหร่คิดในใจได้ไหม คิดได้ อ่ะได้เก้าสิบแปดขา แมวล่ะหกสิบแปดคูณสี่อ่ะแปดสี่สามสิบสอง หกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ด อ่ะสองร้อยเจ็ดสิบสองขา มดล่ะยี่สิบสามคูณหกอ่ะหกสามสิบแปดคิดเลยในใจโอ้โหเนี่ยข้อนี้ดีเลยได้ฝึกทักษะการคิดเลขหกสามสิบแปดใส่แปดทดหนึ่งหกสองสิบสองเป็นสิบสามอ่ะ ร้อยสามสิบแปดขา อ่ะเต่าล่ะสี่สิบสี่คูณสี่สี่สี่สิบหกเอาเร็วเลยสี่สี่สิบสี่สี่สิบหกทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกขา สิ่งที่เขาอยากรู้เขาอยากรู้คู่ไหน มดกับเต่าต้องหามดกับเต่ากับ มดกับแมวอ่ะ เอาคู่นี้มาบวกกัน คู่นี้บวกกันได้เท่าไหร่ สองเจ็ดสอง เอาตรงนี้เอาคู่ลบก่อนนะอุ้ย ออน อ่ะ สองเจ็ดสองบวกเก้าสิบแปดอ่ะ ได้ศูนย์ทดหนึ่ง อ่ะสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบขา อ่ะคู่นี้ล่ะคู่ที่สองมดกับเต่าร้อยสามสิบแปดบวกร้อยเจ็ดสิบหก อ่ะได้ สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งได้สามหนึ่งสี่ คู่นี้ได้สามหนึ่งสี่อ่ะ คำตอบคือ นกและแมวมีขามากกว่าไหมมากกว่า มากกว่า มากกว่าอยู่กี่ขาเอามาลบเลยครับ นี่เห็นไหมลบได้ หก ใช่ไหมตรงนี้เหลือหก นะ เหลือ ห้า สิบมากกว่าห้าสิบหกขาเป็นคำตอบ อ่า โอเคนะครับ ข้อนี้สนุกสนุกมีการใช้ความรู้ของวิทยาศาสตร์มาด้วย นะครับว่ามดมีหกขานะไม่ใช่มดมีสี่ขานะ <laughs> อ่ะโอเค มาดูข้อนี้กันนะครับ ร้านค้าขายมะนาวสามลูก สามลูกราคาห้าบาทอ้าววาดลูกมะนาวเลยสามลูก เห็นไหม ห้าบาท ถ้าเคนเนี่ยซื้อมะนาวสิบแปดลูก สิบแปดลูกจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่อ้าวก็สามลูกห้าบาทเนี่ย สามลูกห้าบาทถ้าสิบแปดลูก กี่บาท สิบแปดเป็นกี่เท่าของสาม เป็นหกเท่าใช่ไหม หกเท่า เพราะว่าหกคูณสามเป็นสิบแปดเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอาหกมาคูณกับห้าด้วยใช่ไหม หกห้าเป็นเท่าไหร่สามสิบ อ้าว เสร็จแล้วเหรอ ตอบสามสิบบาท นะครับ อ้าว ข้อนี้ก็ เรียกได้ว่า ก็น่าสนุก นะครับ ให้หาค่า A แล้วก็หาค่า B แล้วก็เอาค่า A มาบวกกันแล้วก็มาบวก B นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาก่อน ว่า A เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูก่อนนะ อืม หลักการคิดเนี่ย คือข้อสอบเนี่ยดูดู ดูเหมือนจะซับซ้อนนะครับ และถ้าเป็นบางคนเนี่ยอาจจะต้องโอ้โหต้องใช้ความรู้ของสมการหรือเปล่าในการมาแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูว่าข้อเนี่ยเป็นเป็นโจทย์ที่ดีนะครับแล้วก็เรียกว่า มันไม่ได้ไม่ได้ใช้ความรู้เกินเกินสิ่งที่เรามีครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันนะ ครูให้ดูอย่างนี้นะ นะครับ ครูวาดวาดตรงนี้นะ วาดสี่เหลี่ยมตรงนี้ นะครับ อ่าเราเห็นสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้ เดี๋ยวครูย้ายออกมาใหม่นะเพื่อเพื่อที่จะให้เข้าใจ สี่เหลี่ยมเนี่ย คูณห้า เท่ากับห้าร้อย อ่ะดูตรงนี้น่าจะเริ่มเข้าใจขึ้น สิ่งที่ครูจะถามก็คือว่า อะไร คูณห้าแล้วได้ห้าร้อย อะไรคูณห้าแล้วได้ห้าร้อย ก็หนึ่งร้อยไง ใช่ป่ะ หนึ่งร้อยไง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรสี่เหลี่ยมเนี่ย มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย แปลว่า มันมีความสัมพันธ์กับตรงนี้ไง แปลว่าตรงเนี้ย A เนี่ยลบด้วยสอง สี่ สามเนี่ย เท่ากับหนึ่งร้อย จริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ งั้นครูถามกลับ ข้อเนี้ย ตรงเนี้ยเราถามใหม่ว่า อะไรที่ ลบสองร้อยสี่สิบสามแล้วได้เท่ากับหนึ่งร้อย ถ้าเรา ถ้าเราตั้งคำถามแบบนี้มันมันจะยาก แต่ความหมายของ ประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้หมายความว่า อะไรที่มากกว่า สองร้อยสี่สิบสามอยู่หนึ่งร้อย อ่ะถ้าถ้าเราตั้งคำถามแบบนี้เราจะคิดออกใช่ไหม อะไรที่มากกว่าสองร้อยสี่สิบสามอยู่หนึ่งร้อย ก็สามร้อยสี่สิบสามไง มันมากกว่าสองร้อยสี่สิบสามอยู่หนึ่งร้อย ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้น A เนี่ยเท่ากับสามร้อยสี่สิบสาม อ่ะถ้าไม่งั้นเรามาลองลองแทนค่าดู A เท่ากับสามร้อยสี่สิบสามลบสองร้อยสี่สิบสาม มันก็จะเท่ากับหนึ่งร้อย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราได้ค่า A แล้วเห็นไหมเราไม่ต้องใช้ความรู้เกินสิ่งที่เรามีเลยนะครับ เราไม่ต้องไปใช้ความรู้สมการด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราตอนนี้เราได้ค่าออกมาแล้ว A เท่ากับ สามร้อยสี่สิบสาม อ่ะคราวนี้เรามาหาค่า B นะครับ ในลักษณะเดียวกันเลยค่า B เห็นไหม ครูใส่สี่เหลี่ยมเข้าไปก่อน อ้าว สี่เหลี่ยมหายไปไหน โอเค นะครับ สีเขียวเนี่ย <coughs> สี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ลบสามสิบเท่ากับหนึ่งร้อย ตรงนี้แปลว่าอะไรครับ <coughs> อะไรที่มากกว่า สามสิบอยู่หนึ่งร้อย <coughs> อะไรมากกว่าสามสิบอยู่หนึ่งร้อยครับ ก็หนึ่งร้อยสามสิบไง ใช่ไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเห็นไหมเราได้ค่าแล้วว่าสี่เหลี่ยมเนี่ย เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วสี่เหลี่ยมเนี่ย มันเท่ากับอะไรสี่เหลี่ยมมันเท่ากับตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็แปลว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยบวก b เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกอะไรเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบ บวกอะไรครับ ก็บวกห้าไง จริงไหม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกห้าก็เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเพราะฉะนั้นเห็นไหม b เนี่ยเท่ากับ ห้า เห็นไหมครับ เราได้ค่า A และค่า B มาแล้ว โจทย์เขาต้องการอะไร โจทย์เขาต้องการ A บวก B บวก A บวก A บวก B เพราะฉะนั้นเราก็เอามาแทนค่าเลยครับ อ่ะ A เท่ากับเท่าไหร่ สาม สี่ สาม บวก สาม สี่ สาม บวก ห้า อ่ะ คราวนี้อย่าพลาดนะ อุตส่าห์คิดมาได้แล้วบวกเลขตรงนี้อย่าพลาดนะครับ สาม สี่ สาม บวก สาม สี่ สาม อ่ะ ได้เท่าไหร่ ได้หก ได้แปด ได้หก บวกห้า บวกห้าได้หนึ่ง ได้เก้า ได้หก อ่ะ ตอบหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เห็นไหมครับ เราค่อยๆคิดออกมาทีละนิดเนาะ โอเค น่ะ เดี๋ยวไปต่อกัน อ้าว หมดแล้วข้อนี้เป็นข้อสุดท้าย โอ้โห เป็น ก็เรียกว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลยสำหรับข้อสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราได้พัฒนาทักษะของเราเนาะในโจทย์ของในการคิดโจทย์แบบระคนนะครับ สำหรับความรู้ตรงนี้เราสามารถเอาไปเตรียมตัวสอบ final หรือว่าสอบปลายภาคของเราก็ได้ หรือสำหรับบางคนเนี่ยที่มันเหมือนเป็นการฝึกซ้อมครั้งเดียวแต่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองครั้งอะเพราะว่าเราเอาความรู้ตรงนี้ไปสอบ final ด้วย หรือบางโรงเรียนเนี่ยมีการสอบ NT ของของป สาม ด้วยเนี่ยเราก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปไปเตรียมตัวสอบ NT ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าสอบ NT มันก็อยู่ใกล้ๆกับการสอบ final เนาะสอบปลายภาคนะครับ ก็เป็นการฝึกฝนครั้งเดียวและเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับผม